ญพระบรมสารีริกธาตุตลอดถึงพระสารีริกธาตุจากวัด ศรีบุญเรืองแห่งนี้นะครับเพื่อไปประดิษฐานณที่ข่วงนครหน้าสำนักงานเทศบาลนครลำปาง ซึ่งจังหวัดลำปาง สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลำปางเทศบาลนครลำปางตลอดถึงส่วนราชการพร้อมด้วยภาคเอกชนประชาชนเชิญพระบรมสารีริกธาตุตลอดถึงพระสารีริกธาตุนะครับของที่ประดิษฐานใน พระวิหารแห่งนี้ แล้วก็จะไปประดิษฐานที่ข่วงนครหน้าสำนักงานเทศบาลนครลำปางต่อไปครับโอกาสนี้ผมขอนำเรียนขั้นตอนให้ทุกท่าน
สกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมะกาลังกโรมาเส นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ตัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หน่วยงานภาครัฐนะครับหลายๆหน่วยงานอาทิสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปกครองจังหวัดสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลำปาง อำเภอเมืองลำปางเทศบาลนครลำปางนะครับพร้อมด้วยศรัทธาสาธุชนทุกท่านสารีริกธาตุแห่งพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าและอาราธนาพระสารีริกธาตุแห่งพระอรหันต์นะฮะทุกรูปทุกองค์ก็ได้กล่าวคำอาราธนาเรียบร้อยแล้วจากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่จะได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุตลอดถึงพระสารีริกธาตุ มาตั้งที่โต๊ะหน้าประตูวิหารนะครับซึ่งปูด้วยผ้าขาวเรียบร้อยแล้วโอกาสนี้ผมขอกราบเรียนเชิญครับคุณธินกรสุริกันผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมศาสนาศิลปะวัฒนธรรมเป็นผู้อัญเชิญ พระบรมสารีคงต้องใช้เวลานะครับเพราะว่าเราต้องทำด้วยความเคารพทำด้วยความระมัดระวัง สำรวมกริยาวาจาทุกขั้นตอนครับ ขณะนี้นะครับผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมศาสนาจากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลำปางจากที่ว่าการอำเภอเมืองลำปางและเทศบาลนครลำปางครับทั้งหมดประมาณ 12-13 ท่าน ได้อัญเชิญพระสารีริกธาตุแห่งพระอรหันต์นะหลายๆรูปหลายๆองค์ครับพระอรหันต์เขาเรียกว่าเป็นองค์ถ้าเป็นพระสงฆ์เรียกว่าเป็นรูป พระสงฆ์สามเณรได้สักการะบูชา เสร็จจากงานวันที่ 4 มิถุนาแล้ว นะครับวันที่ 5 มิถุนายน 2555 จะได้อัญเชิญกลับวัดศรี
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ชาจรณะสัมปันโน สุขโต นังพุท ภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมา พุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโต กวิทูอนุตตปิโสภะคะวะอะระหัง มาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโน โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สโภคะวาอะระหัง มาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโน โล โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัง เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะ